สวัสดีจ้า สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นําพรก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเข้าสู่ช่องของนําพร ภัทราคือเก่าเนาะค่ะ หลังจากพายุฤดูร้อนเข้ามาถล่มภาคอีสานนะคะพี่น้อง หนึ่งในนั้นโรงเรือนกล้วยไม้เรือนรักเรือนกะเรของนําพรพี่น้องเอ้ย โดนพายุถล่มเสาขาดไปหกต้นนะคะ สแลนกางที่กางไว้ โรงเรือนที่กางไว้ หักทับลงมา ทับกันกับกล้วยไม้ นําพรเลยสิพาพี่น้องเข้าไปเยี่ยมชมเบิ่งเรือนรักเรือนกะเร ตอนนี้เขากำลังแทงช่อน้อยออกมา กำลังแทงช่อดอกออกมาบานไปแล้วก็มี พาพี่น้องตามนําพรเข้าไปชมเบิ่งกล้วยไม้ภายในบริเวณเรือนรักเรือนกะเรกับนําพรกันเลยจ้า ค่ะ ตอนนี้นําพรก็มายืนอยู่ตรงหน้าสวนของนําพรนะคะ เอฟซี เนี่ย เพราะว่าฝนพายุมาสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ก็เลยกล้วยไม้นําพรก็เลยเริ่มออกดอกแล้วค่ะ เริ่มตกค่ะพี่น้อง ค่ะ ตกช่อยาวมาเลยนะคะ นี่คือภายในบริเวณเรือนกะเรนําพร ช่วงบรรยากาศเช้าๆ เนาะค่ะเนาะ อาจจะมีเสียงไก่ขันรบกวนนะคะ จั่งใดก็นําพรกราบขอประทานอภัยพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่มีเสียงไก่ขัน เพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชนนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้าช่วง 6 โมงครึ่งนะคะ นําพรสิพาเอฟซีมาเบิ่ง เพราะว่าพายุเข้าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เอฟซี เฮ็ดให้โรงเรือนของนําพรเนาะ ที่เป็นเสาไม้ไผ่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เสาไม้ไผ่ เสาขาดไปหกต้นค่ะพี่น้อง เสาขาดไปหกต้น บัดทีนี้พอลมมา มันก็เลยล้มฟึบเลย ทับต้นกล้วยไม้ของนําพร ใบแตกเลยค่ะ โอ้ย นําพรนอนไห้อยู่สองมื้อ นี่ค่ะ โอรสสุริยันกำลังแตกช่อค่ะ นี่ค่ะ โอรสสุริยัน พอเขาได้น้ำฝนเขาจะเริ่มแตกช่อนะคะ แตกช่อดอกไม้นําพรงามๆ เลยค่ะ ใบใหญ่ ใบหนา ยาว หนา แข็ง แข็งแรง อันนี้ก็คือสายเศษอินโดที่เป็นช่อดอกยาวๆ นะคะ กล้วยไม้นําพรมีแต่อันงามๆ เลยค่ะ งาม แทงหน่อดีดี นี่ขนาดนําพรบ่ค่อย ปีนี้บ่ทันได้ให้ปุ๋ยแล้วค่ะ ตั้งแต่กลางปี 64 มา นําพรบ่ทันได้ให้ปุ๋ยเขาเลย แต่เขาก็งามงาม นําพรก็เอามาแขวนไว้จั่งซี้ ข้างโรงจอดรถ นี่ค่ะ เบิ่งไปไกลๆ ตอนนี้นําพรหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ นําพรสิให้เบิ่ง กล้วยไม้เวลาเขาถืกน้ำฝน มันเป็นน้ำเย็นจากธรรมชาติเนาะ ต่อให้เฮาหดให้น้ำเขาปานใด มันก็บ่สู้น้ำธรรมชาติค่ะ เขาก็สิเริ่มแทงช่อออกดอกออกหน่อให้นะคะ นำพรจะพาเอฟซีไปเบิ่งดอกของเขานะคะ มีแทงช่อออกมาหลายหลายกระถางแล้วค่ะ แต่กำลังเป็นดอกน้อยๆ นี่ค่ะ เบิ่งแทงหน่อเขา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เนี่ย ชมพูสุพรรษาแทงช่อออกแล้วค่ะ แทงช่อดอก เดี๋ยวนำพรใส่เอฟซีได้เห็นดอกเขา เห็นบ่ นี่ค่ะ แทงช่ออยู่ในๆ เดี๋ยวเขาก็จะตกช่อออกมา ตัวนี้ก็นำพรประทับใจพวงดอกกลม ดอกเขางามสวยค่ะ แต่ว่าทุกช่อทุกดอกงามหมดค่ะ ไม้อยู่เรือนกะเรนำพรเป็นไม้ที่งาม เป็นไม้ที่ตัวท็อป หน่อใหญ่ ลำใหญ่ ลำหนา ใบหนา แข็งแรงนะคะ นี่คือไม้เรือนรักเรือนกะเรของนำพรค่ะ นี่ค่ะ นำพรจะให้เห็นหน่อกล้วยไม้ของนำพรนะคะ ตัวนี้คือพลอยแพรไหม พลอยแพรไหมในดอกเขาสิงาม งามค่ะ คือเอาเป็นว่าทุกกระถางนะคะ ดอกงาม ช่อดอกงามค่ะพี่น้อง ตกช่องามนี่ อันนี้คือเผือกกระแสสิญจน์ค่ะ นี่ก็หนาแน่นนะ ลำหนาแน่นนะ หน่อเยอะค่ะ มาเบิ่งตัวนี้ ลักแทงช่อเลยค่ะ ลักแทงช่อ เอฟซีเห็นบ่ เห็นช่อดอกน้อยๆ เพิ่นว่าอยู่ทางในนะคะ แต่ใบบังเนาะ เดี๋ยวนำพรสิค่อยๆ ย่างมาให้เอฟซีได้เห็นดอกเพิ่นอยู่ข้างในเห็นไหมคะ เพราะว่าความหนาแน่นเห็นบ่คะ เห็นช่อดอกเห็นบ่คะ ตัวนี้ก็คือสมปรารถนาค่ะ ช่อดอกเพิ่นเห็นไหมคะ อยู่เลิกๆ เดี๋ยวเพิ่นก็ตกช่อลงมา รู้สึกว่าดอกจะหลายมากเลยค่ะ พายุเข้ารอบนี้ตกออกมาสองช่อแล้วค่ะ เซมิศิลาลอย เพิ่นบานก่อนหมู่เลย เดี๋ยวนำพรจะให้เอฟซีได้เบิ่งค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามหอมค่ะ ขนาดนำพรกำลังถ่ายทำคลิปอยู่นี่ นำพรก็ถ่ายไปยิ้มไปเลยค่ะพี่น้อง มันหอม หอมค่ะ ดอกเขาจะหอมมากเลย ส่งกลิ่นหอมอบอวลนี่นะคะ สวรรค์บนดินของนำพร นี่ค่ะ ลิ้นเบิ่งจะง่อยลิ้น แต่นำพรก็เบิ่งบ่เป็นดอก นำพรก็ ผู้ใดมีความชำนาญก็คอมเมนต์มาทางใต้คลิปเด้อค่ะ ช่อน้องค่ะสิยาวค่ะ นี่ค่ะ ช่อเห็นบ่คะ นี่ ตัวนี้คือเซมิพรหมคีรี นี่ค่ะ กำลังแตกช่อดอกน้อยๆ เห็นบ่คะ แล้วก็หน่อก็กำลังแซมขึ้นนะคะ นี่คือเซมิชมพูอ่อน เนี่ย นำพรต้องผ่าแบ่งหมดเลยนะคะ เพราะว่าฮากเขาหนาแน่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไม้นำพรสวย สวย สวย สวยมากๆ นำพรก็แขวนไว้นำ ตั้งตรงนั่งร้านนำค่ะ แดงเศรษฐี เห็นบ่คะ ความหนาแน่นของแดงเศรษฐีเนี่ย นำพรกำลังแพนให้เบิ่งที่เขียวเข้มๆ นะคะ นั่นคือแดงเศรษฐี นี่นำพรต้องฟ้าวผ่าออกเลยค่ะ จั่งซั้นเขาจะให้ดอกบ่งาม มันหนาแน่นเกินไปนะคะ มัน มันช่อดอกมันสิคดเคี้ยว นี่ค่ะ แดงเศรษฐีนะคะ เขียวเข้มมากเลย เพราะว่านําพรจะให้ เวลานำพรกินไข่ นำพรจะเก็บเปลือกไข่ เพราะว่าพี่เพิ่นที่ทำสวนอยู่ทาง เป็นเจ้าของสวนที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในสงขลานะคะ เพิ่นบอกว่าเปลือกไข่นี่มันมีประโยชน์กับการเลี้ยงไม้ทุกชนิด เท่านั้น นำพรก็เลยเก็บมาบดๆ ละเอียดมั่งบ่ละเอียดมั่ง นี่ค่ะ นำพรยืนอยู่หน้าสวน อยู่ตรงกลางสวนเลย แต่ว่าอยู่ตรงด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ นำพรจะให้เอฟซีได้เห็น แพนไปให้เอฟซีได้เบิ่งนะคะ ภายในสวนนำพร นำพรกำลังแพนกล้องมาทางทิศตะวันออกนะคะ เห็นบ่คะเอฟซี เห็นไม้นำพรบ่คะ เห็นบ่คะ หลังจากโรงเรือนนำพรพัง ใบเขาก็แตก เพราะว่าไม้ไผ่เนาะ เพราะว่ามันบ่มีเสายึด เวลาลมมามันก็เลยไป ล้มลงมาทับ เฮ็ดให้ใบกล้วยไม้ของนำพรหัก ใบกล้วยไม้นำพรแตกค่ะ เอฟซี เขาแตก แต่ทีนี้เฮาเลี้ยงเขาด้วยความฮัก เห็นเขาแตก เห็นเขาบอบช้ำ นำพรก็ช้ำใจเลยค่ะ นี่คือเรือนรักเรือนกะเรนําพร ภัทราค่ะ เอฟซี นำพรพร้อมที่จะผ่าแบ่งให้สู่ผู้สู่คนผู้ใดที่สนใจในการเลี้ยงกล้วยไม้นะคะ ในราคามิตรภาพ เพราะว่ามันหลาย ถ้านำพรผ่าแบ่งบัดนี้จะประมาณ 300 กว่ากระถางนะคะ จั่งซั้นผู้ใดสนใจติดต่อมาที่เรือนรักเรือนกะเร นำพรจะเฮ็ดเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดคะ หลังจากนำพรได้พาไปย่างชมเบิ่งเรือนรักเรือนกะเรของนำพรเนาะค่ะพี่น้อง ถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องแน่บ่ สำหรับคนที่มักการเลี้ยงไม้ มักการเลี้ยงดอกไม้ ก็คือสิอมยิ้มไปนำจากการรับชมคลิปของนำพรนะคะพี่น้องเนาะ อย่าลืม ถ้าหากถูกอกถูกใจ คอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะ อย่าลืมพากันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อว่าจะบ่ได้พลาดการชมคลิปต่อๆ ไปของช่องนำพร ภัทรานะคะพี่น้อง มื้อนี้ก่อนสิจากพี่น้องไป นำพรขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สำบายดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงกันเด้อจ้า